ยังอยู่ในโหมดของวัน หยุดนะคะ พาเที่ยวกินจ้าเพื่อนๆ มานะคะ กินด้วยกันแซ่บๆเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ วันนี้ก็จะเป็น ต่อจาก EP ที่แล้วนี่เนาะ วันหยุด มาจ้าไปหากินไปหาเที่ยวกัน นานๆจะมีโอกาสได้หยุดสักทีหนึ่ง ลองไปแวะกินกาแฟ กินอาหารเช้าก่อนสักนิด แล้วจะพาชมสวนชม ตลาดเนาะ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't
ไปจ้า วันนี้ก็บรรยากาศดีดี
explain
นะคะ
what you've done to me.
เดี๋ยวไปดูไป
It's pouring all over me.
กินดูริมทะเลสักหน่อยนี่ว่ามันจะเป็นยังไง
You believe in you. I just gotta know.
ใกล้จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ มาค่ะตามมา
And if I let you
ตามกันมาติดๆเลยจ้า
oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know.
ใกล้แล้วใกล้แล้วนู่นไง
Be here forever.
เลยตรงเนี้ยเนี่ยมองเห็นแล้วจ้า เดี๋ยวเราไป
Oh baby, I just
นั่งกินชมวิวสวยๆด้วยกันนะคะ
My heart can only take so much before it falls down and hits the ground.
ถนนก็จะเป็น
Wanna love you, I'm not allowed.
อะไรนะ
'Cause if I hurt
เขาเรียกว่า
you, go down.
เล่น ทำเหมือนไอ้ฟุตบาทน่ะไม่ให้รถวิ่งเร็วเนาะ
It feels like the rain is pouring all over me.
You make me feel free.
ถึงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
Believe in you, believe in you. I just gotta know.
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีที่นั่งไหมอะไรเนาะ วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วย ส่วนมากเสาร์อาทิตย์บอกเลยว่าจะไม่มีที่นั่ง มีแต่ว่ารอนานเนาะ ในที่สุดเราก็ได้กิน นี่เลยค่ะ กาแฟของสองตายายนะคะ ก็อาหารเช้า มันจะเป็นปลาทอดแล้วก็อะโวคาโดอะไรนี่แหละ กับมันบดนะ แล้วก็ไข่ ก็โออยู่ ไขมันล้วนๆค่ะ กินเสร็จแล้วก็จะพาชมสวนนะคะ นี่เลย นี่เหมือนใบบัวบก แต่ไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรเนาะ อ่านไม่ออก พาแวะชมความสวยงามค่ะ ต้นไม้ประดับ ต้นไม้มงคลนะคะ สวยน่ารักอะ อยากได้ต้นนี้ แต่แฟนบอกว่า <laughs> ไม่มีที่วางแล้วจ้ะที่บ้าน
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying
ไอ้นี่เขาใส่กระเช้าไว้ก็สวยเหมือนกันนะ อยากจะมี จะแขวนไว้ที่บ้าน
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
นี่ก็กำลังเป็นดอกเนาะ
feel free.
คนก็เยอะอยู่นะเดินสวน ตรงนี้บรรยากาศดีดีเพื่อนๆ เพราะว่าด้านหนึ่งจะเป็นทะเลเนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นสวนดอกไม้คือกันแหละ นี่แหละ ความสวยงาม แต่ตรงกลางก็จะเป็นกาแฟ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ขายดีมาก คนเยอะด้วย เลยไม่ได้จับภาพเนาะ เพราะว่าเกรงใจ ตอนนั่งกินก็ได้แต่ภาพนิ่งมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ
Will go down. Oh, I can't explain just what you've done to me.
ใบโหระพา
It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
มันคนค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยแบบว่า ไม่ได้เอากล้องขึ้นแบบว่าระดับสูงมากให้เพื่อนๆได้เห็นเยอะๆอะไรประมาณนี้
And if I let you go,
ใบอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะสวยๆ สุดท้ายเราก็ได้มาต้นหนึ่งเลย
will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta.
ต้นข่าต้น อะไรนี่ มีทั้งข่ามีทั้งขิงเยอะเลยค่ะ เมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้นะมีเยอะเยอะ เพราะเขารู้ว่าพวกเอเชียนมาอยู่เยอะก็เลยเนาะ ต้นข่าต้นขมิ้นต้นขิง อันนี้ก็ ต้นกาแฟ กาแฟกาแฟ บางครั้งก็อาจจะ ขยับกล้องไวไปนิดนึงนะคะเพราะว่า มันคนเดินมาเนาะก็เลยแบบ หลบปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ และอีกอย่างช่วงนี้เขาก็ไม่ให้เดินไม่ให้อยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร แต่ถ้าใครรู้บอกมาด้วยนะ <laughs> ต้นนี้ใหญ่มากใหญ่มากๆเลย เนี่ย เดี๋ยวไปตลาดเช้ากันจะไปแวะไปเดินดูกัน เนาะ ริมทะเล ลมมันแรงเพื่อนๆ ก็อย่างเสียงลมอย่างที่คลิปที่แล้วนี่เนาะ นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนี่แหละ ก็เก็บภาพมาให้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า